ก็ถือว่าเป็นพญาอินทรีไปนะครับเพราะว่าคว้าแชมป์สนามแรก
เกือบจะเป็นพญาแร้งแล้วเพราะว่าทั้ง3แมตช์เนี่ยตามหลังตลอดเลยอ่ะเขาจะมาห้ามไงผู้ชายคนนี้จะมาห้าม
อ่า
แล้วไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยจะไปห้ามเขา
เออ
เฮ้ย ชี้หน้าเขาเฮ้ยนึกว่ารอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
หล่นปุ๊บส่งสาววันนั้นจิตเอ้าเฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีทางนี้สิ
สวัสดีครับ เออ
เติมตลอดมาแล้วนะทางออนไลน์นะครับวันนี้รายงานตัวนะครับเปลี่ยนคู่ partner นะ
ครับ อืม ครับ
จากพี่ตุ๋ยมาเป็นคุณแมวสุดยศแดงยวนนะครับ
ก็พี่ตุ๋ยทิ้งเราไว้ตรงนี้
พี่ตุ๋ยแกไปรายงานการแข่งขันกีฬาซีวีลีกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่เราได้แชมป์สนามแรกไง
ผม อ๋อ ที่ กลับที่โคราชนะครับ
ที่โคราช กลับมาไม่ทัน
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นพญาอินทรีไปนะครับเพราะว่าคว้าแชมป์สนามแรก
เกือบจะเป็นพญาแร้งแล้วเพราะว่าทั้ง3แมตช์เนี่ยตามหลังตลอดเลยอ่ะแพ้เซตแรกตลอดเลย
เออ ทำไมเครื่องร้อนช้าเหรอทีมสาวไทย
เครื่องร้อนช้าเราเป็นเครื่องดีเซลไง
อ๋อ
ฟิลิปปินส์ก็แพ้ก่อนเซตแรกอินโดนีเซียก็แพ้ก่อนเซตแรกและเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในเกม
เออ อืม กับเวียดนาม
นัดที่ 3นะครับซึ่งเป็นนัดชิงแชมป์เลยนะครับก็แพ้ก่อนในเซตแรกเกือบไปแพ้ทั้ง 2แพ้ตามหลังทั้ง2ครั้งเลย
อืม อืมโอ้โห ใช่ครับก็เจอเวียดนามแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะเพราะเราตามหลังอยู่1-2เซตด้วยถ้าเราโหเสียเซตที่3ตอนนั้นไปแล้วก็จบนะครับก็แพ้เวียดนามไปก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะในศึก
ครับ ครับ
VC League เพราะเราเป้าหมาย
ซีวีลีก
VC League
ซีวีลีก
อ๋อ CV League เหรอ
วีซีลีกฮาอีกแล้วฮาอีกแล้วฮาอีกแล้วฮาอยากให้ฮา
อ๋อ CV League นะ
ซีวีลีก
นะครับก
เอ้ค็รับ
ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมของทีมนักตบสาวไทยด้วยเพราะว่าเรามีโปรแกรมสำคัญในบ้านเรา
ใช่ ชิงแชมป์โลกไง
ชิงแชมป์โลกวันที่เท่าไหร่นะ
ปะเดือนนี้แหละ กลางเดือนนี้แหละ
22 สิงหา
เอาครับ
ถึง 7 กันยายน
จำวันที่ไม่ได้
นะครับก็ถือว่ารายการนี้คนดูเยอะมากนะ
ครับ
ซีวีลีก
ซีวีลีกแต่ว่าเดี๋ยวสนามที่2เนี่ยจะไปแข่งขันที่เวียดนาม
อ่า อืม
นะครับในวันที่8ถึง11นะฮะ8 9 8ถึง10นะฮะสิงหาคมนะครับแต่ว่าวันที่8สิงหาคม
กับ อืม
อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬา
ทำไมครับ
World Game
นี่คุณยง
ที่เฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนไง
อ๋อ ก็เชียร์ทัพนักกีฬาไทยด้วยนะครับก็จะแข่งขันกันแล้วนะครับที่คุณไปเวอร์เกมแล้วหรอวอลเลย์บอลยังไม่จบเลย
ช่อง 9กดจับ10ของเรายิงสดด้วย ครับ ก็นี่ไงมันเริ่มวันที่8ใช่ไหมวันสนาม2ที่เวียดนามแต่ว่าวันที่8เนี่ยอย่าลืมนะฮะช่อง9กด 30ของเรา
อ่า อ่า อ๋อ ครับ
ยิงสดด้วยกีฬาไหนที่ไม่ได้บรรจุในโอลิมปิกเกมนะครับจะมาแข่งขันที่ World Game ที่เฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม ครับวันไหนถึงวันไหน
วันที่9ถึง16สิงหาคม8ถึง10สิงหา16สิงหาคม
โอเค
8ถึง16 สิงหาคม
อ่ะก็ติดตามได้ทางช่อง9 M กด30ก็มีการถ่ายทอดสดให้ติดตามกันช่วงเช้าบ้างช่วงบ่ายบ้างก็ <laughs> ช่วงค่ำบ้างก็สลับกันเวลา
ครับ ชกข้ามบ้าง ฝากติดตามมีมวยไทยมีกีฬาเวก้บอร์ดมีโดรนด้วย
โอ ครับก็วันละประมาณ2ชั่วโมงนะ
ใช่ใช่
ก็ติดตามมาได้นะครับ
ฝากให้กำลังใจกันเลยครับก็วอลเลย์บอลของเรานะครับเกือบแพ้เพราะว่าน้องโฟทีน้องตู้เย็นเนี่ยผลงานดีมาก
ครับ อืม โอ้น้องตู้เย็นในของเวียดนาม
เวียดนามที่เขาบอกว่าคล้ายๆกับผู้ชายคือน้องเนี่ยจะแข่งขันได้เฉพาะ
อืม
ซีเกมแล้วก็
ครับ
ในการแข่งขันระดับอาเซียนถ้าว่าไประดับเอเชียระดับโลกเนี่ยน้องไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าเขากลัวโดนตรวจเพศสภาพไง
เพราะว่า ใช่เพราะก่อนอันนี้ก็มีการแซวกันอยู่นะครับว่า
ผู้ชายผู้หญิง
เวียดนามเอาผู้ชายมาแข่งกันกับผู้หญิงเหรอเออใช่ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายมีภาพเนี่ยมีภาพเนี่ยทีมงานเขาขึ้นมานะฮะเป็นภาพของคุณแจ๊บเพ็ญเพชรนะฮะ
กับ ก็ไม่ใช่คุณพิชลาลองลื่น
พัชระรอมรื่น อ๋อเหรอไปถ่ายรูปกับ
ครับ
น้องตู้เย็นโอ้คนนี้คนละไซส์นะ
เออ ใช่โหสูงสูงสูงนะครับแต่ว่ารายการนี้ของเราเองก็ได้เกิดนะครับ
สูงมาก ครับ
ปลื้มจิตสอง
เริ่มจิตสอนน้องกีตาร์
เออ น้องกีตาร์วารุณีการลำนะเขาบอกว่าโอ้ยเหมือนเลยเพราะว่าเขาได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับอินโดนีเซียใช่ไหม
ครับ เล่นดีมาก
ลงเล่นใน ในครั้งแรกของเขาด้วยในการติดทีมชาติแล้วทำทรงผมอะไร
ครับ เหมือนปลื้มจิตนะ
สไตล์แบบเหมือนปลื้มจิตเลย
แล้วตำแหน่งเดียวกันด้วยตำแหน่งไง middle blocker หรือว่าตำแหน่งบอลเร็ว
เออ ใช่ บอลเร็ว พอไปเปรียบเทียบมาหุ้ยรูปเหมือนเลยดูรูปเหมือนไหม
ก็ แล้วก็มีภาพในคลิปไงที่คุณตุ๋ยพัชระส่งมาให้นะครับไปดูได้ในเพจของ99นะ
กระดับ อ้าว
ที่น้องโบ
จะดูทำไมก็ดูรายการนี้เราดิ
อ๋
เติมตลอดแล้วก็ดูดิ
อ น้องโบกับน้องกีตาร์ไง
อ่าอ่า
ที่ว่าขอเสียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า น่ารักน่ารักนะ
น่ารักดีนะ
เสียงดาวรุ่งเลยครับ
อาจจะคือจับหน่อยนะครับที่เวียดนามเนี่ยจะเป็นงานยากเลยอย่าลืมว่า
ใช่ครับ
เวียดนามเนี่ยเขาขยับไปแล้วนะแล้วอันดับที่ 20ของเขาอันดับที่25เองนะ
อืม ใช่ก็ถือว่าโอ้โหสูสีสูสีนะครับก็เกมแรกวันที่
ไม่แน่นะเริ่มจี้มาเวียดนามนะ
8 เราก็จะเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียก่อน
ครับ
นะครับแล้ววันที่ 9 เจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็ปิดท้ายวันที่ 10 นะครับเจอเวียดนามน่าจะสนุกนะครับเพราะว่ากองเชียร์เวียดนามก็เยอะเหมือนกันโอ้โหก็กดดันนะครับเพราะว่าเล่นบ้านเราเรากดดันเขาไปแล้ว
ครับ
ไปเจอที่นู่นโอ้โหยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่า
โอ้สนามแตกนะ ที่เทอร์มินอล 21 โคราชจังหวัดนครราชสีมาสนามแตกทั้ง3 สนามทั้ง3แมตช์เลย
ครับ อืม โอ้โหโดนอะไรครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
โดนอะไรแตก
ไม่ใช่มันว่าล้นคนล้นเลยพี่ดักแด้ทาคน
อ๋อคนล้นคนล้น อ๋อ
คนเริ่มคนเชียร์นะฮะครับผม
เห็นพี่ดักแด้พี่สามารถโอ้ไปสร้างสีสันในนั้นด้วยนะ
พี่สามารถ คนนำเชียร์
เออแล้วเห็นการวอร์มของนักตบสาวไทยก็สนุกสนานนะมีลีลาแบบโหคน
ใช่ ดู ringside เลย คุณเก่งกับคุณตุ๋ยพัชระล้อมลื่นไป
<laughs> เออ อืม
รายงานสดด้วย
ใช่ครับก็อ่ะเป็นกำลังใจเชียร์นักตบสาวไทยกันด้วยนะครับก็จบรายการนี้ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อช่วงวันที่
ครับ
22 สิงหาคมนะครับถึง 7 กันยายนกับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับเพราะว่าเราอยู่กับอียิปต์เนเธอร์แลนด์สวีเดนนัดแรกเราแข่งวันที่
ครับ
7 นะครับขออภัย22 เจอกับทางด้านของอียิปต์ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเบอร์
ครับ เอ้ยเราแข่งที่กรุงเทพนะ
เราแข่งกรุงเทพครับ
มี สี่เมืองกรุงเทพโคราชเชียงใหม่และภูเก็ต
ครับ อืมอืมนะครับ
นะครับฝากติดตามวันนี้ผมใส่ชุดของบุรีรัมย์มา
อ้าวทำไมครับ
สนาม BRIC
ทำไมครับมีอะไร
เอาบุรีรัมย์ International Circuit ไง
มีอะไร
ก็มีประเด็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ยังอยู่ไหม
ต้องติดตามข่าวแล้วกัน
เออ โอ้โหตอนนี้แรงนะ
ก็ แต่ผมว่าอาจจะไม่ถึงขนาดที่เหมือนทุบหรือว่าอะไรอาจจะเป็นแบบให้เช่าหรือเปล่าเสียค่าเช่าอะไรว่าไปนะผมว่านะ
โอ้ อ่าใช่ใช่อาจจะ ไม่เพราะว่าจริงๆสนามนี้
จ่ายค่าเช่าย้อนหลังอะไรก็ว่าไป
เพราะจริงๆก็ช่วงนี้ก็จะมีการแข่งขัน ทางด้านมอเตอร์ไซค์ด้วยนะแต่ว่า
มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตอนนี้
เขาเลื่อนไปเพราะว่ามีเขาให้ผู้อพยพมาพักอยู่
เหตุพิพาทชายแดนไทยกับกัมพูชาคนนี้ก็ให้ผู้อพยพแล้วก็ผู้ที่ประสบกับปัญหาเรื่องของชายแดนก็มาพักพิงก่อน
ครับ ใช่ใช่ครับ
ผมว่าอาจจะจบที่การย้อนหลังเช่าอะไรเนี้ย
อืม อ๋อนะครับก็
ในความคิดนะ
โอ้ยทั้งหมดเลยนะทั้งสนามแข่งรถสนามฟุตบอลถ้าโดนโดนหมดเลย
ก็ไปคุยกันแล้วกันแล้วก็เรื่องของ
เอาไปคุยกันไม่เกี่ยวกับเรานะ
เกี่ยวสิเรื่องของกีฬาไง
<laughs> เอาเกี่ยว เอาเกี่ยวนะ
เพราะว่าบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ก็อุ่นเครื่องกับอุทัยธานีก็ชนะไป
อืม
4-3 ก็มีปัญหากันเล็กน้อยปีเตอร์ซูกับเบนเดวิสไง
ครับ อืม โหโห
เบนเดวิสไปเตะบอลอัดหน้าใส่ปีเตอร์ซูฮะของบุรีรัมย์แต่ว่าก่อนหน้านี้ปีเตอร์ซูก็ไปเสียบข้างหลังใส่เบนเดวิสไง
จะใส่กันแล้ว อืม ครับ เออ เหมือนแบบจังหวะเอาคืนกันเหรอเอาคืนเอาคืนนะครับ
เอาคืนกัน แต่ว่าก็เคลียร์กันได้สุดท้ายเนี่ยเบนเดวิสก็ไป ทักใน เป็นทางออนไลน์น่าจะเป็น Facebook นะ
ครับ อ่า
ไปบอกว่า sorry bra
อ่าขอโทษ
ขอบคุณมากขอโทษสำหรับสิ่งที่เขาทำลงไปนะครับซึ่ง
ขอโทษสิ <laughs> อืม
ทางปีเตอร์ซูก็ว่าไม่เป็นไรนะครับผมบอกว่าโอเคนะครับยอมรับคำขอโทษ
ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาคืน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็เอาก็จบไปเกมจบคุณเป็นนักบอลคุณก็รู้ใช่ไหม
อ่ะก็จบไปเพราะว่า คือมันเดือดในเกมไงมันเดือดในเกมช่วงเวลาอารมณ์มันขึ้นมันก็ขึ้นไงแต่ว่า
ครับ ป ริด
พอจบเกมแล้วเอ้ยเฮ้ยเราไม่น่าไปทำเลยอ่ะนู่นนี่นั่นมาคิดได้ก็จบด้วยกันขอโทษก็ไม่มีอะไร
นี่คุณเป็นนักบอลเก่าใช่ไหม
เออแต่ว่าผมไม่เคย
คุณเคยไหมเป็นนักบอล
ผมไม่เคยมีแบบนี้เลยนะเคยที่ไปห้ามปรามคนอื่นนะ
อ๋อ
สุดท้ายไปห้ามปรามตัวเองโดนอ่ะ
อ๋อมึ
โอ้ยโดนต่อยแล้วตานี่ทุกวันนี้ตาเป็นต้ออยู่อะเพราะโดนต่อยแหละ
เหรอ จริงเปล่า เหมือนคุณเป๊กผลิตโชคเลยอะ
ไม่เหมือนคนละเคสกันคนละเคสกัน
เอา คุณเป๊กเนี่ยคนนี่ไงไปเป็นอีธานฮันต์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้คุณจะไปโยงเขา
เอา
เดี๋ยวไว้
ก็เขานี่ไงก็บอกว่าเขาจะมาห้ามไงผู้ชายคนนี้จะมาห้าม
อ่า
แล้วไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ป้องกันตัวเองใช่โอ้
เรื่องของคุณเป๊กก็ว่ากันไป
ใช่ทุกวันนี้เวลาใครมีเรื่องอะไรไม่กล้าไปห้ามนะกลัวกลัวลูกหลงไง
อยู่เฉยด้วย
ทุกวันนี้ผมว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะกลัวแบบนี้เออเพราะกลัวลูกหลงไงกลัวบางทีเราไปจะไปหวังดีสุดท้ายกลับมาโดนกระทำตัวเองไง
เหรอ ครับ เคยนะผมเนี่ยเคย
เออเคยไหมเคยไหม
เนี่ย
เคยอ่ะ
เคยจะไปห้ามเขาเฮ้ย เขาชี้หน้าเพื่อนผมไง
อ่าแล้วคุณทำไง
ไปทำอะไรเขาเขาชี้หน้าเขาบอกเฮ้ยนึกว่ารอแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าชี้หน้าปรากฏว่าเอ๊ะทำไมมันใสๆว่าแล้วก็เอาปัดมือเขานะปรากฏว่าปัดมือผู้ชายคนที่ชี้หน้าเราอะ
อ่า บัตรมือใคร อ่า
ปัดทิ้งปั๊บเนี่ยสักพักมีวัตถุหนึ่งตกลงไปบนพื้น
อ้าวก็คุณไปหาเรื่องเขาไปปัดมือเขาก่อน
ปืนกระบอก
เอาเหรอ
ปืนประดิษฐ์
เอาเหรออุ้ย
หล่นปุ๊บสงสารวันนั้นจิตเอาเฮ้ย
เฮ้ย วิ่งเกียร์หมา
เกียร์สุนัขเลย
อุ้ยเอาเลย
วิ่งเรื่องจริงรองเท้าหลุดไปข้างหนึ่งอ่ะโอ้โหสงสารบอกต่อไปไม่เอาแล้วนะ
เฮ้ย
พาเพื่อนมาเที่ยวเนี่ยไม่เอาแล้ว
ปืนฉีดน้ำเปล่า
ปืนนี่นะฮะปืนเลยเราบอกโอ้ยสงสารบอกโอ้ยตายแล้วฮะไม่สนแล้ว
โอ้เหรอ เหรอโอ้โห เฮ้ยโชคดีโชคดีที่ปืนตกก่อน
ปืนต่อก่อน
โอ้โหตอนถ้าไม่ตกเลยเป็นเรื่องนั่นแหละ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเจ๋งดีมากเลยเนี่ยพอเขาเอาปืนมาคุณปัดปืนทิ้งก็บอกไม่ใช่ฮะถ้าว่ารู้เป็นปืนนะ
กู
ไปก่อนแล้ว
โอ้ไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วโอ้
หลังๆนี่ไม่อยากไปเที่ยวแล้ว
เออเออ
ต่างจังหวัดไม่ไหว
อ๋อว่าแล้วถ้าชวนไปไม่ค่อยไปช่วงหลังนะ
ไม่รู้ตัวเองรอดชีวิตมาได้เหมือนกันเนาะอ่ะนั่นคือเรื่องของ
เอาล่ะเออ
เรื่องของกีฬาก็ปะทะอะไรก็แต่ว่าเบนเดวิสก็ขอโทษกับปีเตอร์ซูไปแล้ว
อืม ก็จบกันไปไม่มีปัญหานะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับฟุตซอลนะครับก็ถือว่าเราก็ป้องกันแชมป์ได้นะ
เจอกันไป ฟุตซอลไหม ครับ
Continental Futsal Championship 2025 ที่เพิ่งจบไป
ครับ
ก็เราชนะซาอุดิอาระเบียไปได้นะครับก็
3-2
อย่างสนุกนะ3-2ก็ถือว่าป้องกันแชมป์ได้จริงๆเราเองก็มีโปรแกรมนะครับที่เราเตรียมไว้
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ครับ
นะครับ
ก็ที่สนามของโรงยิมเนเซียม
เดี๋ยวใครโทรมา
นะฮะจังหวัดนนทบุรีครับโอ้สนามดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับอืมใช่
โอ้สนามดีเลย ทำงบประมาณเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ใช้ได้นะ
ครับ
ครับก็ชนะไป 3-2 เกมในนัดชิงเนี่ยเราเจอกับซาอุดิอาระเบียเราอันดับที่อันดับ11ของโลก
ครับ ครับ
ซาอุอันดับที่50ถ้าจำไม่ผิดและโค้ชสเปนเหมือนกันด้วย
อ่า ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีคู่คี่เนาะนะครับเรานำก่อน2-0สุดท้ายโดนตีเสมอ2-2แต่ว่าเราก็
จากอิทธิชาจากกัปตันทีมอะ
อ่า
น้องพีชใช่ไหมอิทธิชาประภาพันธ์
ที่ยิงนำก่อนใช่ไหมอืมครับแล้ว
ยิงนำก่อน 1-0 นะครับแล้วก็เรามาได้ประตูจาก
จำเม็ดว่า
ไม่ใช่เจเม็ดอีกคนหนึ่งอะ พลาพลึกอะ
อ๋อ
สลาวุธ
สารวุฒิอืมนะครับ
แล้วนำ 2-0 แล้วก็เขาตีเสมอ 2-2 เขาเล่นระบบ power play
กับ
power play ปกติคุณสมยศแดงยวนเขาจะเล่นตอนที่ ตามหลังในช่วงประมาณสักนาทีสุดท้ายใช่ไหมอันนี้เขาเล่นตั้งแต่
อืม
20 นาทีแรกเลยนะ
ก็มันโดนนำไปอ่ะก็ต้องรีบเล่นก่อนเลยอ่ะเออ
ไม่ใช่เขาเล่นตั้งแต่แรกเลย
ก็ใช่เขาแบบโชว์เหนือเออ
แต่ว่าก็โดนเนี่ย
ใช่ครับ
จะเม็ดดักได้ลูกแรกที่เป็นไอ้กัปตันของเรายิงเข้าไปอ่ะ
กระดับอืม
อิทธิชาใช่ไหม
อืม
นะแล้วก็เราตามเสมอ 2-2
กับ
แล้วก็เรามาได้ประตูชัยจากวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์
อ่าก็3-2นะครับก็
ครับชนะไป 3-2
ป้องกันแชมป์ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวในช่วงเดือนกันยายนเราก็จะมีโปรแกรมแข่งขันอย่างคุณเจกบอกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่เราอยู่กลุ่มเดียวกับเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็บรูไนนะครับอีกทีมนึงก็เป็นบาห์เรน
ครับ อืม ครับ อืม อืม
นะครับก็ ลุ้นและเชียร์กันต่อก็สนามแห่งนี้แหละที่ใช้แข่งขันอืม
โอ้สนามดีสนามดี เมื่อวานนี้ดูนะก็โอ้โหคนเยอะเลยนะ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศยอดเยี่ยมมากสนามนี้ที่จำไม่ผิดเนี่ยเขาเคยจัดเลือกตั้งก็มาจัดที่นี่นะ
อืม เออเพราะว่า
ที่โรงยิมเนเซียมของอบจของเนี่ยของนนทบุรีเนี่ย
โอ้เพราะว่าจริงๆซีเกมเองทางเทควันโดเองก็สนใจสนามแห่งนี้อยู่ด้วยนะเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยไปใช้ที่สนามแห่งนี้เพราะสนามค่อนข้างจะดีเออนะครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ อืมดีนะนะ
ฟุตซอลที่มีแข่งใช่ไหมซีเกมครั้งนี้มีไหม
มีสิฮอกกี้น้ำแข็งยังมีเลย
มีใช้ มีใช้สนามนี้ไหม
ซีเกมยังมีเลย
ใช้สนามนี้ไหมฟุตซอลเนี่ย
ผู้ชมไม่แน่ใจนะ indoor ไหมล่ะแต่หลังๆไม่ได้จัด
เออไม่ได้ใช้
indoor แล้วเนาะ
อืม นะครับ
นะครับ
อ่ะนั่นก็เรื่องของฟุตซอลแต่อีกเรื่องหนึ่ง
อะไรฮะ
จู่ๆไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
นะฮะทำไมฮะ
แล้วจู่ๆเขาก็ประกาศที่จะไม่อยู่ต่อครับ
ไม่อยู่ต่อ
เออ
ใครไม่อยู่ต่อฮะ
ซอนไงไม่ใช่คุณเจ๋งฮะคุณเจ๋งก็อยู่อยู่แล้วเออซอนฮึนมินไง
อ๋อ อ๋อโอป้าซอนอ๋อ
เออ ทำไมจู่ๆเขาแบบ
10 ปี10 ปีแล้ว
เอา10 ปีแล้วถึงเวลาแล้วเหรอ
มันก็ถึงเวลาที่จะอำลานะครับหลังจากที่พาทีมได้เป็นแชมป์แรกในรอบหลายปีนะก็คือยูโรปาลีกแล้วก็ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโอป้าซอนมินครับเมื่อวานนี้ก็ลงสนาม
กับ อืม
ในนัดส่งท้ายที่โซเวิลด์คัพสเตเดียมโอ้ที่บ้านเกิด
ที่บ้านเนาะ ที่เกาหลีใต้นะครับที่เจอนิวคาสเซิล
ไม่น่าเชื่อนะคือเหมือนเขตสกิปไปนะ
ครับ
นัดสุดท้ายเตะที่บ้านเกิดโอ้โหในสีเสื้อของสเปอร์
เออใช่ครับ คือเขาวางเขาคงคิดมานานแล้วหรือเปล่าแต่ว่าข่าวนี้เพิ่งมาตอนที่เขามาแถลงข่าวเนาะ
ไม่แน่ใจเนาะ ก็อยู่กับสเปอร์มา10 ปีตั้งแต่ย้ายมาจากฮัมบูร์กก็มีรายงานข่าวว่าสโมสร LA ฮัมบูร์ก
ครับ เลเวอร์ปะ เขาบุกเหรอ
LAFC เนี่ยนะครับสโมสรในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐซึ่งมีนะครับอดีตผู้รักษาประตูของสเปอร์หนึ่งคนก็คืออูโกยอริสอยู่ในทีมด้วย
ให้สนใจ อ๋อ
เขาว่าในทีมนี้เนี่ยมีแฟนบอลเกาหลีใต้เยอะมาก มีคนเกาหลีใต้ไปอยู่ที่เนี่ยที่เมืองนี้เยอะเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ คือเขาเบื่อพี่
เป็นเหตุผลที่ทำไม
เบื่อแล้วเหรอ
ซอนมินถึงย้ายไปเล่นในอเมริกา
เขายังเล่นได้อยู่นะแล้วเขาก็เป็นกำลัง
ได้ 32 ปีเอง
โอ้ยเป็นกำลังหลักให้กับสเปอร์แล้วก็พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ผมว่ามันสูงสุดของโลกอะตอนนี้ฮะเออทำไมเขาอิ่มตัว
ก็ อาจจะ อิ่มตัวแล้วก็ได้รับค่าเหนื่อยไม่รู้ก็อาจจะตัดสินใจแหละ
อืม
ก็จดจำโอปาซอนมินโดยเฉพาะประตูที่เขายิงใส่เบอร์ลี่
มา
ลากเดี่ยวตั้งแต่แดนตัวเองแล้วก็กระชากไปยิง
กับ อืมอืม
สวนตัวเข้าไป
ใช่อันนี้เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแต่ก็ช็อกกับเหตุการณ์นี้แทนไก่เดือทองด้วยนะ
สุดยอด ครับ ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ซุปเปอร์สตาร์ก็ไปแล้วแฮร์รี่เคนเมื่อปี 2023 เนาะไปบาเยิร์นจู่ๆมาซอนอีก
ครับ ไปแล้ว
ไปอีกโอ้โห10 ปี 450 ประตู 173 ประตู
อุ้ย
101 แอสซิสต์เฮ้ยข้อมูลแน่นไหม
อุ้ย จะมาชมตัวเองทำไมเนี่ย แล้วก็ทิ้งท้ายยินดีกับโปรจีนด้วย
<laughs> เออ อ่า
อาริยาธิติกุลนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ในรายการเมเจอร์สุดท้ายของปีในรายการ
กับ
AIG
กับ
Women Open ที่แคว้นเวลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่โปรจีโน่ของเราจากราชบุรีครับก็กลับไปเป็นหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
เนื่องจากนิลิคอด้านะครับไม่ได้ติดใน top 25
กลับแล้วก็ช่วงหลังๆก็ไม่ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ด้วยนะทำให้โปรจีนกลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยเป็นหนึ่งของโลกเลย เออครับ ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานของ นักกอล์ฟสาวไทยที่กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งเออไม่ตีกอล์ฟอ่ะ
ตีไม่เป็นจับกริปไม่เป็น
นี่ก็ตีไม่เป็นแต่ว่าไปออกรอบสามรอบแล้วสามครั้งแล้วไปโชว์สวิง
เฮ้ย
อุ้ยแต่ว่าสนามดีนะ
จะคุยทำไม
สนามดีแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนที่เปลี่ยนมาเล่นกีฬากอล์ฟเยอะ
อ๋อพี่สโก้ก็ชอบตีกอล์ฟนี่ใช่ไหม
โอ้โห
พี่โก้พี่ง้วนอะไรเงี้ย
โอ้โหเยอะแยะพวกดาราพวกอะไรตอนนี้ไปเยอะแยะนักกีฬาเพียบเลยว่างๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ๋อ นะ
แคดดี้เขาดูลายเก่งไงแคดดี้สวยอะไรด้วย
เอาสมยศไปนะครับ
แคดดี้สวยเดี๋ยวนี้
ผมขอวิ่งเดินอย่างนี้ดีกว่าชีวิต
อ๋อล่ะคุณเดินแบบยังเดินแบบหรือวิ่งแบบ
ขาโก่งอะ
ซิกแซกแบบนี้ป่ะวิ่งเหมือนงูอ่ะ โอ้โหนี่เคยไปเจอคุณเจ๋งวิ่งอยู่ที่ เชียงรายป่ะอยู่เชียงรายอ่ะ
เออเป็นไง ใครวิ่งเหรอ
แล้วผมเดินไปจะไปเดินเล่นเล่นเห็นเฮ้ยใครวิ่งวะเนี่ย วิ่งทำไมวิ่งแปลกๆวะอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาเมาวะก็เดินเดินไปดูใกล้อ้าวคุณเจ๋งแล้วใส่หูฟังแบบไม่สนใจโลกเลยวิ่งซิกแซกวิ่งเพื่ออะไรครับวิ่งซิกแซกเพื่ออะไร
อืม ไม่สนใจใครเลย ก็วิ่งเพลงมันเล้าไงตอนนี้
แล้ววิ่งวิ่งตามเสียงเพลง
วิ่งตามเสียงเพลงนี้ผมชอบวิ่งฟังเพลงต้องเพลงนี้นะไอ้แผ่นดินไทยไง
เพลงอะไรนะ อ๋อ
นี่คือแผ่นดินไทย
เออ
นี่กำลังฮึกเหิมฮึกเหิม
เออ โอ้โอ้โห
รักชาติรักชาติ
รักชาติเดี๋ยวแค่นี้แล้วกัน
ครับ
เราไปรักชาติกันต่อ <laughs> อ่ะ
ลา
ลาแล้ว
นะครับอย่าลืมรายการเติมตลอดนะทุกวันจันทร์นะครับทางออนไลน์แล้วก็อย่าลืมนะฮะรายการ
ครับ ครับ
9stadium ทุกคืนวันอังคารนะครับ 4 ทุ่มครึ่งฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับทาง YouTube ด้วย
อ๋อ
นะครับ นะครับทุกคืนวันพุธนะ
คือวันพุธ เราอัดวันอังคารขออภัยครับ
ใช่ครับ วันพุธนะครับของ 9stadium นะครับเวลา
ครับ
22:35 น.โดยประมาณนะครับแล้วก็เติมตลอดของเราทุกวันจันทร์เนาะก็มาเจอกันคุณเจ๋งและคุณพัชระเป็นหลักวันนี้ผมมาแทนนะครับชั่วคราว
ครับ ครับ เพราะว่าคุณตุ๋ยเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปกับตู้เย็นเนี่ย
ตู้เย็นนะครับเขาถ่ายน้องบีมด้วยนะ
น้องตู้เย็น อ๋อเหรอ
พิชยากุกรามก็มี
เมื่อวานนี้บีมพิชยาโกกรามก็แบกทีมฮะตบอยู่คนเดียว
เขาถ่ายด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมวันที่
ครับ
8 ที่คุณเจ๋งบอกนะครับเวิร์กเกมติดตามได้ทางนะครับช่อง
วัวเกม
9 กด 30 ของเราเริ่มวันที่
ครับ
8 สิงหาคมนี้แล้วนะครับกี่โมงครับเริ่ม
ฮะ
วันแรกเราถ่ายกี่โมง
วันแรก 10 นาฬิกาเป็นกีฬาทางน้ำ wakeboard กีฬาทางน้ำจะมีท่าทางของเขา
อ๋อ ครับ
ติดตามได้จะมีทีมงานจากสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยมาให้เสียงภาษาไทยด้วย
อ๋อส่วนเสียงภาษาอังกฤษเป็นคุณเจ๋ง
ภาษาอังกฤษไม่ได้ฮะเดี๋ยวผิดฮะครับผม
ไม่ได้นะ ไปดีกว่า
ไปดีกว่านะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ